สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับเช่นเคยกับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับพี่อีทดรเสรีวงษ์มณฑาครับสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
นะฮะ
ขอคำคมๆนะ
<laughs> คำคมๆที่มีข้อคิดดีๆนะครับอันแรกเลยเขาบอกว่าเรื่องบางเรื่องไม่ได้เกิดมาให้เราแก้ไขแต่เกิดมาเพื่อให้เรายอมรับเรียนรู้อภัยและปล่อยวางรวมแล้วก็คืออโหสิกรรม
คือบอกง่ายๆว่าในโลกนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
มันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เราควบคุมได้
ครับ
แต่บางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเราก็ควบคุมไม่ได้อย่างเช่นตอนนี้น้ำท่วมเงี้ยเราควบคุมไม่ได้หรอก
ไม่ได้เป็นธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
ครับ
นะฮะ หรือโรคระบาดอย่างเงี้ยเราควบคุมไม่ได้
ครับ อาใช่
ใช่ไหมคะ
ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่อย่างไรครับ
ใช่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย การที่ใครจะทำอะไรกับเราเนี่ย
ครับ
เราก็ควบคุมเขาไม่ได้
อ๋อใช่ๆๆใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างอะไรที่เราควบคุมได้ เราก็จะทำด้วยความระมัดระวังเราก็จะทำสุดความสามารถ
ครับ อืม
ในการจะควบคุมให้สิ่งนั้นเป็นไปในทางที่ดีไม่เป็นไปในทางที่ลบ
ครับ
แต่สิ่งใดที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องถามว่า
ควบคุมไม่ได้ อืม
แล้วเราจะรับมือกับมันอย่างไร
อ
นะ
ื
เราควบคุมฝนตกไม่ได้น้ำท่วมไม่ได้แต่เมื่อมันเกิดฝนตกหนักน้ำท่วม
ม
เราจะรับมือกับมันอย่างไร
อย่างไรแล้วก็เกิดการแก้ไขใช่ไหมครับแก้ไข
ใช่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเจอคนที่ไม่ดิบไม่ดี
ครับ อา
ซึ่งเราก็ไปควบคุมพฤติกรรมเขาไม่ได้
ไม่ได้ใช่ครับ
เราจะโกรธเขาไหม
อื
เราจะมองข้ามสิ่งที่เขาทำไหม
ม อืม
หรือเราจะอยู่ให้ห่างเขาไปเลยไหม
อืม
เห็นไหม
ก็ดูเหมือนปล่อยวางนะ
คือเราจะไปบอกไปแก้บอกเฮ้ยเธอนิสัยไม่ดีเธอเปลี่ยนนิสัย
ครับ อย่างงั้นอย่างงี้สิ
เธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้
อา
เอาเป็นว่า เรารับเขาไม่ได้
อืม
ก็อย่าไปยุ่งจะไปเกี่ยวกัน
อาใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ๆๆ
หรือนอกจากนั้นถ้าเกิดเขาทำร้ายเรา
ครับ
เราพอจะมองข้ามได้ไหม
อามองข้ามได้ไหมใช่
นี่ก็คือวิธีการในการที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ให้ตัวเองเป็นทุกข์
อืมก็คือพอพูดมาปุ๊บก็คือเป็นเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางไว้เสียเฉยๆปล่อยวางไปอย่างงี้
นี่นะ ราชภัฏบ้านสมเด็จ
ครับ
เขาเชิญพี่บรรยาย
อา
ให้กับคนที่จะเกษียณฟัง
โอ้
เกษียณอย่างไรให้เป็นสุข
นี่
พี่เชื่อแน่ว่าที่เขามาเชิญพี่เนี่ย
ครับ
เขาคงมองเห็นว่าพี่วัย75เนี่ยนะครับ
อืม
หน้าตาเวลาออกโทรทัศน์เวลาเจอกันเป็นส่วนตัวก็ยังคงยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใสอาดูสดใสอะ
ยังดูสดใสเขาคงเชื่อว่า พี่เกษียณมา15 ปีแต่ท่าทีดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นทุกข์เป็นกังวลอะไรกับการที่เป็นมนุษย์เกษียณ
ครับ อืม ใช่
เขาเลยมาเชิญไป
ครับ ก็ดูเหมาะ
ก็บังเอิญพี่อยากเป็นคนที่ ยึดคติธรรม
ครับ
คำคมนี้มานานแล้ว
อ้อ
ชีวิตที่เป็นสุขคือกำไร
ครับ
ชีวิตที่เป็นทุกข์คือขาดทุน
อืม
แล้วเราจะยอมให้ชีวิตเราขาดทุนไปเพื่ออะไร
ครับ
เมื่อเราไม่ต้องการชีวิตเราขาดทุนเราก็อย่าเป็นทุกข์
อืม ถูกต้อง
ถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีกำไรเราก็ต้องมีความสุข
สุขไว้ อืม ใช่ครับ
และความสุขคนเราถ้าจะสุขได้นะ ต้องสุขได้ง่ายๆอย่าสุขยาก
อาถูกต้อง เอออย่าไปแบบว่าโอ้โฮคิดเยอะคิดมากกว่าจะสุข
มันต้องได้นั้นถึงจะมีความสุขต้องเป็นอย่างนี้จะมีความสุขของพี่ไม่หรอก
ครับ อืม
กลับมาบ้านตอนกลางคืนแค่ได้กลิ่นดอกราตรีหอมพี่ก็มีความสุขแล้ว
อืม
กลับมาบ้านหมามารออยู่หน้าประตูแล้วก็พอเราเข้าไปเขาตะกายน่องตะกายขาเราก็มีความสุขแล้ว
ครับ อืมใช่
นะ ตอนเย็นๆขับรถกลับบ้าน เห็นพระอาทิตย์สีแดงเหมือนไข่เค็มชัยยากำลังค่อยๆเคลื่อนตกลง
อา อุ๊ยสวยงามอย่างงี้นะสวยงามมีความสุขดี
ก็มีความสุขแล้วจริงๆ พี่เป็นคนมีความสุขง่ายกว่าพี่
อืมแต่จริงๆมันก็พอเราสุขปุ๊บมันก็สามารถที่จะแสดงออกมาทางสีหน้าท่าทางร่างกายของเราได้นะคนถึงสัมผัสได้
แล้วพลังมหาศาล
อาใช่พลังมาส่วนมหาศาล
คนมีความสุขเนี่ยพลังมหาศาล
พลังบวกเยอะมากนะ
ทำอะไรก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
ครับ
แต่คนเราถ้าไม่มีความสุขนะทำอะไรนิดทำอะไรก็เหนื่อยทำอะไรนิดทำอะไรก็เบื่อ
เออมันรู้สึกเบื่ออยู่นะ
สมาธิก็ไม่ดี
อา
ความมุ่งมั่นก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นมีความสุขเถอะค่ะ
อืม เออนะฮะอย่างงี้อย่างดอกไม้ที่พี่อีทบอกแล้วกลับมาบ้านอุ๊ยหอมดอกไม้หอมด้วยว่า คิดถ้าคิดเยอะคือโอ้โฮมันกลิ่นอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างงี้นะมันเยอะมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะอันนี้คิดเยอะคิดเยอะไง
ไม่เลย พี่โอ๊ตพอลงจากรถชื่นใจจังเลย
เออชื่นใจนะ
นี่นะมันคิดไม่ผิดเลยที่เราปลูกไม้หอมไว้ที่บ้าน
เออ นี่ไง เออถ้าเราคิดนะก็โอ๊ยปลูกเยอะไปเปล่าเนี่ยอะไรอย่างงี้นะ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะพี่นิยมปลูกนะแก้ว
ครับ อ๋อแก้วหอมมาก
ปีบราตร
ครับ
ีนะคะลีลาวดี
อืม ครับ
พี่ปลูกไม้หอม
อานะฮะเพราะฉะนั้นถัดไปก็เลยเรื่องนี้ครับฟังน้อยพูดมากขาดทุนพูดน้อยฟังมากได้กำไร อืม
<laughs> อันนี้พี่ว่าทำยากสำหรับหลายๆคนนะ จริงๆ
<laughs> ครับ
แต่บางคนก็เอาไปพูดอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ทางด้านของพระเจ้าเนี่ย
ครับ
เขาสร้างหูเรามาสองหู
อาใช่
เขาสร้างปากเรามาปากเดียว
ปากเดียว
แปลว่าพระเจ้าจงใจให้เราพูดน้อยกว่าฟัง
ใช่
<laughs>
อันนี้ก็เออถ้าเราคิดแบบนั้นก็จริงนะ พูดน้อยกว่าฟังเพราะมีปากเดียว
แต่ถ้าเราพูดเนี่ย
ครับ
เท่ากับเราเปิดเผยตัวเราเองให้คนอื่นเขารู้จัก จะมองในแง่ดีก็ได้ว่าเราเป็นคนคบง่าย
อ๋อครับ
นะ แต่มองในแง่ร้ายก็คือเขารู้จักเราเป็นอย่างดีเลย
อา
เราเปิดเผยตัวตนเราหมดแล้ว
เปิดเผยตัวตนอา
แต่เราไม่ได้ฟังเรื่องของเขา เราก็เลยไม่รู้จักเขา
อาแล้วเหมือนเราขาดทุนแล้วนะ
ดังนั้นเวลาเขาจะจัดการอะไรกับตัวเราเขาจะจัดการได้ดีมากเพราะเขารู้จักตัวเราอย่างดีเพราะเราพูดมาก
ครับ อ๋อ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอเราจะจัดการอะไรกับเขาเราจัดไม่ค่อยได้หรอกเพราะเราไม่ค่อยฟังเขา
อา เราไม่ได้ฟัง
เอ๊ะตกลงเขาเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่าเขาชอบอย่างนี้หรือเปล่า
เออใช่หรือเปล่าวะเนี่ย
ถ้าเราจะเอาใจเขาถ้าเราทำอย่างนี้นี่
ยังไงอืม ครับ
จะพาเขาไปกินอาหารเนี่ยไปญี่ปุ่นหรือจีนดีเราก็ไม่เคยฟังเขาเลยนะเราก็ไม่เคยรู้เลยว่ารสนิยมเขาเป็นยังไง
<clears throat> อืม อ๋อเนี่ยขาดทุนแล้ว
เพราะฉะนั้นเราอาจจะเอาใจเขาผิดบ้างถูกบ้าง
ครับ
เพราะเราไม่ค่อยได้ฟังเขา
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราพูดมากไปโอ้ยเราหลงเขาง่ายเลยเพราะอะไรรู้ไหมเขาเอาใจเราถูกทุกเรื่อง
ครับ เอาใจถูกอาใช่
ซื้อของฝากเราก็ใช่พาเราไปกินอาหารก็ใช่
ครับ ก็ใช่อืม
วันที่เป็นวันเกิดเป็นวันปีใหม่เราได้ของขวัญมันก็ใช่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 
อืม ครับ
เราก็เลยหลงรักเขาเลยทีนี้
นี่ไงครับ
นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการฟังเราได้กำไร
อืม
แต่ถ้าเราฟังน้อยแต่พูดมากเราจะขาดทุน
ถูกต้อง
เราจะเผยตัวเราเสียจนกระทั่งเรียกว่าเขาจับไตเราได้หมด
<chuckles> อืม รู้เรื่องราวทั้งหมดนั่นแหละ
แต่เราไม่ฟังเขาเราเลยไม่รู้จักเขาเราเลยจับไตเขาไม่ได้
ครับ อืม ครับ
เวลาเราต้องมีการทำงานกับเขาต้องต่อสู้กับเขาแข่งขันกับเขาหรือต้องเอาใจเขา
อืม
ไม่ว่าจะไปทางบวกทางลบอะไรก็ตามเราเสียเปรียบเพราะเรารู้จักเขาน้อยไป
อืมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆครั้งหลายๆโอกาสเนี่ยผมก็ชอบฟังนะผมก็นั่งฟังผมก็เป็นคนเงียบๆกลายเป็นแบบว่าอ้าวทำไมถึงเงียบอะไรอย่างเงี้ยผมชอบฟังแล้วผมชอบฟังทุกคนให้เสร็จ
คือยิ่งฟังมากโดยยิ่งฟังอย่างหลากหลาย
อย่างเงี้ย ใช่เราควรจะฟังให้มันครบก่อนงี้น่ะ
นะ มันทำให้เราเนี่ยเป็นคนรู้รอบ นะ
รู้รอบ อืม
คือถ้าเรารู้แต่เรื่องที่เราเรียนมาอย่างเก่งเลย
ครับ
มันก็แค่รู้ลึก
อืม
นะแต่ถ้าเราฟังคนอื่นพูด
ครับ
เยอะๆ แล้วคนที่พูดเหล่านั้นทำงานต่างจากเรา
อืม ครับ
เรียนคนละเมเจอร์กับเรา
อืม
อยู่คนละจังหวัดคนละพื้นที่กับเรา
ครับ
มีรสนิยมต่างกับเรา
อืม
มีความชอบต่างจากกับเรา เมื่อเราได้คุยกับเขาเราจะกลายเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวเยอะ
อืม
เราก็ได้รู้ลึกแล้วก็รู้รอบค่ะ
รู้รอบนะเพราะฉะนั้นนะครับ
เนี่ยกำไรเลยนะรู้รอบเนี่ย
กำไรก็คือเราก็ต้องพูดน้อยฟังให้มากเราจะรู้รอบเราก็จะได้กำไรชีวิตนั่นเองนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้าเรามาติดตามเรื่องของสุภาษิตชีวิตงามกันต่อหลายเรื่องราวน่าสนใจสักครู่เดียวครับ
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็กซ์
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ เนื้อละเอียด ละลายน้ำง่าย หอมติดใจไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็กซ์
แรงทะลุ verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับคุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่เรื่องของการพูดเรื่องของหูเรื่องของปากทีนี้เราไปเรื่องของตากันบ้างพี่อีทนะคนเราเกิดมามีตาเพื่อมองไปข้างหน้าไม่ใช่ยึดกับอดีตหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว
อืม เอออันนี้พี่เคยนำเอามาใช้คู่กันกับคำว่า
เออ
รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ
รักกันไว้ดีกว่าชังระหว่างกาล
นะคะ คือไอ้คำนี้ก็คือถ้าเรารักเนี่ยมันดี
อ่ะ ครับ ครับ
แต่ถ้าเราชังกันเนี่ยเราต้องระวัง นะคะ
ใช่ใช่
พี่ก็เลยบอกว่าพระเจ้าสร้างให้เรามีตามองไปข้างหน้าเท่านั้น นะฮะ แต่ถ้าเราเนี่ยมีคนเกลียดชังเราเยอะๆ
เออ
เราอาจจะต้องมีตาบนหัวเนี่ย ป้องกันไม่ให้ใครเขาเอาของทิ้งมาใส่หัวเรา
อาอ๋อ
เราต้องมีตาด้านซ้าย
ครับ
ป้องกันไม่ให้ใครเนี่ยมาจากข้างซ้ายมาทำร้ายเรา
มาจากข้างซ้ายอาครับ
เราต้องมีตาข้างขวาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนที่มาจากข้างขวา
อืม ใช่ครับ
เราต้องมีตาข้างหลังเพื่อไม่ให้ใครมาแทงเราข้างหลัง
ใช่ข้างหลัง โอ
แต่พระเจ้าต้องการให้เรารักและสามัคคีกัน
้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องระวังกันให้มากรักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ
ครับ
เมื่อรักกันก็ไม่ต้องระแวงระวังอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าชังกันต้องระวัง
อืมคือเรื่องนี้เอง ครับ อืม
พระเจ้าไม่ได้ให้ตาเราไว้ทุกทิศเพื่อจะนั่งระวังตัว
อืม
ให้เรามองไปข้างหน้า
ครับ
นะให้เรามองดูอย่างมีวิสัยทัศน์
อืม
ว่าต่อไปนี้อะไรจะเกิดขึ้นและอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวเราอย่างไร
ครับ
ซึ่งหลักการอันนี้มันเป็นไปตามหลักการวิชาการจัดการว่าจงใช้ชีวิตเชิงรุก
อ้อไปข้างหน้า
คือถ้าเราเนี่ยนะครับ
ครับ
รอให้ปัญหาเกิดแล้วมาแก้เราเรียกว่าใช้ชีวิตเชิงรับ
โอ้โฮ ใช่รออย่างเดียว
แต่ถ้าเราคาดการว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
ครับ
และการที่มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ยเราควรจะทำยังไง ในการที่เมื่อปัญหาเกิดแล้วเราจะไม่เดือดร้อน
อืม ครับ
เราจะทำอย่างไรเมื่อปัญหามันเกิดแล้วเราขานรับมันได้เพราะเรามีความพร้อม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
หน้านี้หน้าฝนเนี่ยชัดเจนมาก
อืมใช่ถูกต้องเลยครับ
นะครับ พี่จะสั่ง คนใช้ที่บ้าน เอาร่มใส่ไว้ในรถทุกคันคันละ2 คันร่ม
อืมอย่างน้อยต้องมีคันละ2คัน
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปไหนมาไหนไปเจอฝนตก เราก็หยิบร่มมากางแล้วเราก็เดินจากรถเข้าตึกได้
สบาย
ก๊อปปี้แต่ในทางตรงกันข้าม
ๆครับ
ถ้าเราไม่มองไปข้างหน้าเราไม่มีการคาดการณ์ข้างหน้า
อืม
ถึงแม้มันจะเป็นหน้าฝนแต่เราไม่เคยเช็คกับกรมอุตุเราไม่เคยเช็คพยากรณ์อากาศเราไม่เตรียมร่มไว้ในรถ
ครับ อืม
ตอนขับออกจากบ้านฝนมันไม่ตก
อาอุ๊ยแดดเปรี้ยงเลยวันนี้
แต่กลางทางฝนตก แล้วเมื่อเราไปถึงจุดหมายปลายทางจากที่จอดรถเข้าตึกเราจะทำยังไง
ครับ อาเราก็ต้องเปียกเป็นธรรมดาเออ
ถ้าไม่เปียกก็ต้องนั่งรออยู่ในรถไหม
รอไปก่อน
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เรามองไปข้างหน้าเนี่ยมันแปลว่าเราต้องใช้ชีวิตเชิงรุก คนใช้ชีวิตเชิงรุก จะต้องเป็นคนมีความสามารถในการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างแม่นยำแล้วรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นดีหรือร้าย
โอ้โฮ อื้อฮือ
และถ้ามันด
<coughs> คีรับ
เราจะคว้าโอกาสแห่งความดีนั้นอย่างไร
อืม
ถ้ามันร้ายเราจะเตรียมตัวเราอย่างไร
ครับ อย่างไรอา
ในการจะเผชิญกับสิ่งร้ายเหล่านั้นโดยที่ไม่รู้สึกตกอกตกใจหรือมีความไม่พร้อมในการจะเผชิญ
ครับ
นี่แหละ
อ๋อนะครับเพราะฉะนั้น
ตามองไปข้างหน้า
ตามองไปข้างหน้านะครับอันนี้ผมชอบตรงนี้ว่าเออแบบตามองไปข้างหน้าแล้วแบบเออไม่ต้องมาระแวดระวังต้องใช้หลายตาที่อยู่รวมกันแบบนี้นะ
โอ้ยตาบนตาข้างซ้ายตาข้างขวาตาข้างหลังเพราะกลัวคนเขาจะมาแทงกลัวคนจะมาขว้างของใส่หัว
1 ไม่ใช่1ตา ตา1คู่หู2จมูก1ปาก1ใช้ให้มันถูกที่ถูกทางอย่างงี้นะนะครับ ไปต่อแล้วครับเรื่องนี้เขาบอกว่าการไม่ล้ำเส้นชีวิตคนอื่นเป็นมารยาทส่วนหนึ่งที่เรามี ที่เราควรมี
อันนี้ไงภาษาไซเบอร์เขาเรียกอย่ากินเผือก
ล้ำเส้นเป็นไงครับ อ๋อ
บางคนนี่ไม่ได้กินอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ปลูกไว้ทั้งไร่เลย
เออเพียบเลย ทุกวันทุกเวลาอย่างงี้
คือไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเขามากเกินไป
ล้ำเส้นชีวิตคนอื่นเนาะ
เนี่ยเขาเรียกว่าล้ำเส้นคนเราเนี่ยนะคะเราต้องรู้
ครับ อืม
ว่าเราจะคุยกับใครเรื่องอะไร แล้วเรื่องอะไรไม่ควรจะไปคุยไม่ควรจะไปถามนอกจากเขาเล่าเอง
อ๋อ ครับ ครับใช่
ยกตัวอย่างเช่น ไม่ใช่เรื่องร้ายเลยนะ บางคนเขาบอกว่าผู้หญิงบางคนที่เขาเป็นโสดยังไม่ได้แต่งงาน
อืม
อย่าไปถามอายุเขา
อืมอืมๆ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปเองตาย ตั้ง48ยังไม่มีแฟน เป็นสาวแก่แน่เลย เขาก็ไม่อยากถูกไหมครับ
ทึนทึก
หรือบางคนเนี่ย คุยกันเนี่ยเขาไม่เคยคุยถึงพ่อถึงแม่เขาเลย
อาใช่ไม่เคยได้ยินเขาพูด
เขาไม่เคยเล่าให้ฟังเลย
ครับ
ก็ไม่ต้องไปถาม เพราะเขาอาจจะมาจากบ้านแตกแยก
ครับ
ใช่ไหมเขาอาจจะอยู่กับพ่อแต่ว่าไม่มีแม่บางคนก็อาจจะอยู่กับแม่ไม่มีพ่อ
อืม อืม ครับ
คือถ้าเราถามไปเนี่ยนะว่าเอ๊ะไม่เห็นเธอเคยพูดถึงพ่อแม่ถาเราบอกอ๋อพ่อแม่เสียไปนานแล้วอันนี้มันก็ไม่เท่าไหร่
เอออยู่ไหน้ยังไง อาใช่
แค่ลูกกำพร้าแต่ถ้าบอกอ๋อ
ครับ
คือพ่อแม่เราแยกกันแล้วตอนนี้เนี่ยยายเลี้ยงเรามาเราเลยไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่มันเป็นประโยคที่เขาไม่อยากพูดอ่ะ
อืม ใช่ถ้าเกิดเขาไม่พูดก็อย่าไป
ใช่
เซ้าซี้ถามล้ำเกินไป
เรื่องบางเรื่องนะคะ
อืม
อย่าไปเซ้าซี้เอางี้ ทำไมเด็กบางคนไม่ชอบไปเจอปู่ย่าตายาย
โอ้คนชราชอบถามอะไรเยอะ
เมื่อไหร่จะแต่งงานแล้ว
และอยากรู้เรื่องราวต่างๆเยอะเลย
ไอ้ลูกที่มันเป็นเกย์เนี่ยมันอยากจะไปเจอยายที่ถามเมื่อไหร่จะแต่งงานไหมล่ะ
โอ๊ยมาหลายรอบไม่เห็นเอาเมียมาสักทีอย่างงี้นะ
ใช่ไหม
<laughs> เออ
หรือบางคนเขามีปัญหาเรื่องมีลูกยาก
อาครับ
นี่แต่งงานกันกี่ปีแล้วเนี่ย
เออ
ก็8 ปีแล้วไม่มีลูกเหรอโอ้ยไม่มีน้ำยา
จริงอาจจะไม่ใช่
แล้วเราอยากจะเจอไหมล่ะ
เออใช่ๆถูกต้องนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่เด็กไม่ชอบเลยนะ
ครับ
วีรกรรมในวัยเด็ก
อ๋อ
คือจริงๆคนเราตอนที่เราเป็นเด็กเราไม่ก็จะรู้เรื่อง
ครับ
มันก็ต้องทำอะไรผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างบ้าง
ก็ไปตามวัย
แต่ทีนี้เนี่ย
ครับ
แหมคนแก่บอกเป็นอัลไซเมอร์
อืม
อะไร จำเรื่องวีรกรรมที่เลวร้ายของลูกหลานได้หมด แล้วพอโตมาเจอเขาชอบเอามาเล่ายิ่งเล่าต่อหน้าแฟนบ้างเล่าต่อหน้าเพื่อนบ้างอย่างนี้เป็นต้น
เออใช่ เออใช่จำ
ใช่ไหม
บางเรื่องจำไม่ได้นะแต่จำได้วีรกรรมของคนที่บ้านนี่จำได้แม่นเลยนะ
ใช่
โอ้เก่งนะอย่างงี้
เนี่ยโอ้โหแหมตอนนี้โตมาเป็นผู้ชายเจ้าชู้ เด็กๆกันเหรอเห็นพี่สาวใส่กระโปรงร้องไห้จะใส่กระโปรงอ่ะเด็กจะอายไหมล่ะ เนี่ยโตมาเนี่ยโหเป็นผู้ชายเจ้าชู้อีตอนเด็กเห็นพี่สาวใส่กระโปรงร้องไห้จะใส่กระโปรง
<chuckles> อืม เออ
ถามว่าวีรกรรมอย่างนี้เราจะอยากไหม
แฟนนั่งอยู่ข้างๆนะ
เอาอย่างพี่นะเอาเล่าไม่อายเลยวีรกรรมพี่ตอนนั้น
<laughs> ครับ
พี่เป็นลูกผู้ชายคนเล็กที่สุด
อาครับ
เวลาเดินทางโดยทางรถไฟ
ครับ
สิ่งที่เขาขายข้างทางรถไฟ ไก่ย่างสีเหลืองๆที่เขาเรียกไก่ย่างวังตาเนี่ย
ไก่ย่างอาใช่ๆ ครับๆ
นะครับ พี่ก็กลัวว่าจะกินไม่ทันพี่ๆ
อา
พอซื้อมาพี่ทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไรครับ
พี่เลียทุกไม้เลย
<laughs> เออ ไม่ต้องกินคนอื่นห้าม
ก็เลยกินไม่ได้ละ
กินไม่ได้แล้ว
แม่ซื้อ3 ไม้4 ไม้พี่เลียหมดทุกไม้
ประกาศความเป็นเจ้าของเรียบร้อย
แต่เราเป็นลูกคนเล็กไงก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อใหม่
ครับ อา ครับ
ไอ้อันที่ซื้อล็อตแรกนี่พี่ได้หมด
<chuckles>
อย่างนี้เป็นต้นนี่คือวีรกรรมไงก๊อปปี้
เออ อืม เนาะพอถามปุ๊บเราก็แบบไม่อยากจะไปไม่อยากจะเจออะไรอย่างงี้ไงนะครับเพราะฉะนั้นการไม่ล้ำเส้นชีวิตคนอื่นนะครับถือว่าเป็นมารยาทส่วนหนึ่งที่พวกเราทุกคนควรมีตอนนี้พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ เนื้อละเอียดละลายน้ำง่าย หอมติดใจไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
แรงทะลุ verse Isuzu X Series. Gotta cross the line.
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดีรักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่มกระชับเอาเรื่อง
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับเพราะจริงๆแล้วปัจจุบันนี้พี่ในสังคมเนี่ยเรื่องของการล้ำเส้นเรื่องของการมีมารยาททางสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนลดน้อยลงไปนะ
คือจริงๆแล้วที่มันลดน้อยลงไปเพราะเราไม่ยุ่งกัน
เออใช่
สมัยก่อนมันเยอะพอเรารู้จักกัน
อืม
พอเรารู้จักกันเราก็จะสนใจเรื่องของกันและกันมากเกินกว่าเหตุ
ครับ
เมื่อก่อนนี้คนเราเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
รู้จักกันหัวบ้านท้ายบ้าน
อารู้จักกันหมดใช่ๆ
แต่เดี๋ยวนี้อยู่บ้านติดติดกันอยู่ตรงกันข้ามกันอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านขวาเนี่ยยังไม่รู้จักกันเลย
เออนี่จริงนะ
พอเราไม่รู้จักกันมันก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องกัน
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยได้เผือกกัน
เออ
ใช่ไหม
ใช่
คือเมื่อเราไม่เคยรู้จักเขาเราไม่เคยไป รู้ว่าเขาทำอะไรเราจะมีเรื่องที่เผือกที่ไหนล่ะ
อา
แต่ก็มีคนบางคนนะ
ครับ
คอยืดคอยาวมาก
ครับ
พอมีรถเคอรี่มาจอดข้างบ้าน จะรู้ไปทำไม
<chuckles> รู้ไปทำไม
อยากจะรู้ทำไมเขาสั่งอะไรมาเนี่ยอยากจะรู้ไปทำไม
ใช่
อันนี้ก็เรียกว่ายังเผือกไม่เลิก
แต่ว่าณปัจจุบันผมดูข่าวเนาะอะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อนบ้านให้การว่าเนี่ยละเอียดมากนะ
นี่ไง
คือแบบบางทีไม่คุยกันนะแต่แบบพอเพื่อนบ้านให้การว่านะละเอียดนะ
ก็เรื่องบอก คอยืดคอยาวเลยแหละนะคะ
รู้เรื่องทุกเรื่องเลยทีเดียวนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับก็นำมาฝากกันนะอะไรที่เป็นเรื่องของเรานะครับก็ เข้าใจให้มากขึ้นนะฮะอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราแล้วก็อย่าไปล้ำเส้นคนอื่นดูแลเรื่องของมารยาทด้วยนั่นเองนะครับสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าผมก๊อปปี้จิรธวัฒน์และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาลากันไปก่อนสวัสดีครับ